สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ มาให้ทุกท่านได้รับไปไว้ใช้ไปไว้เก็บสะสมไปเป็นของ ฝากของที่ระลึกให้กับผู้ที่เคารพรักนะคะไปเป็นของรับไหว้ในงานแต่งนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ วันนี้นะคะเป็นผ้าลายโบราณนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่อยาก รับ รับผ้าไปไว้นะคะเป็นของรับไหว้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในงานแต่งนะคะเลือกรับไปดูแลได้เลยนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะเป็นสรงนะคะ ผ้าสรงค่ะ ผ้าไหมของทางร้านส่วนใหญ่คือประมาณ หนึ่งคูณสองเมตรนะคะบวกลบนะคะนิดหน่อยเพราะว่าถ้าอาบน้ำยาก็มีการหดตัวนะคะ ผ้าสรงนะคะลายแบบนี้ค่ะ ไปเป็นของรับไหว้นะคะปู่ย่าปู่ ตาคุณพ่อนะคะญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวก็ได้นะคะ ผู้หญิงหาผ้าคนสุรินทร์นะคะผู้หญิงหาผ้าไหมผู้ชายหาคนรับไหว้นะคะ เตรียมคนรับไหว้ ได้เงินมานะคะ เอาไปไว้ให้ลูก ต่อทุนนะคะ ให้ลูก หลานไปทำมาหากินนะคะสร้างครอบครัวค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สรงนะคะ ตัดเสื้อสวยค่ะสรงตัดเสื้อ ได้นะคะทั้งท่านหญิงท่านชายค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สรงอีกผืนนะคะผืนนี้ สีแดงสด นะคะ ผ้าสรง สวยๆนะคะสีแดงสดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นลายสรงแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นไหมควบนะคะ บางท่านผู้หญิงก็นำไปตัดกางเกงก็สวยนะคะ ตัดเสื้อออกแบบก็สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีสวยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สรงเครือหวานค่ะ สรงสีหวานๆแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คือสรงแบบดั้งเดิมนะคะ อันนี้สีออกโทนหวานๆ โทน สวยๆแบบนี้ค่ะ สีสวยแบบนี้นะคะ เป็นสรงนะคะ โทนสีมาใหม่ๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สรงโทนหวานนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สรงนะคะ ลายแบบนี้นะคะ ลายถี่หน่อยนะคะ โทนหวานเหมือนกัน นี่ แบบนี้ก็สวยนะคะ ตัดเสื้อสวย สรงไม่ได้นุ่งอย่างเดียวนะคะ เอาไปตัด กางเกงก็สวย ตัดเสื้อก็สวยนะคะ นี่ค่ะ โทนนี้ สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สรง แบบลายสก๊อตนะคะ ลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีแบบลายใหญ่กับลายเล็กนะคะ ผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสวยนะคะ สวยหวาน สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลดอกพิกุลนะคะ โฮลดอกพิกุลแบบนี้ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ โฮลดอกพิกุลนะคะผ้าสามตะกอค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ โฮลดอกพิกุล สามตะกอท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท โหสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สนใจทักมาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้มาคู่กันนะคะ โฮลถ้าโฮลสไตล์นี้ก็คือโฮลสวย นะคะ สามตะโกโทด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยนะคะสามตะโก สามตะโกสวยๆนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ สมอค่ะ ผืนนี้สมอธรรมดานะคะ ผ้าสมอธรรมดาค่ะ ผืนนี้ผ้า สี่เมตรนะคะ ผ้าสี่เมตร นี่ค่ะ เป็นผ้าสี่เมตรนะคะ ลายแบบนี้ สมอ นะคะ เครือสมอ ทอสมอเต็มผืนนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เต็มผืนเลยนะคะ ลายเล็กๆค่ะ เป็นผ้าเหมาะสำหรับ ญาติผู้ใหญ่นะคะ แต่นำไปตัดชุดสำหรับวัยหนุ่มสาวก็ตัดชุดสวยนะคะ ตัดชุดแสก ตัดเสื้อนะคะ หรือนุ่งธรรมดาก็ได้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สวยมากๆค่ะ ผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ชุดละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ สมอสวยๆค่ะ ลายสมอนะคะ ผืนนี้สี่เมตรค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าโบราณอีกผืนหนึ่งค่ะ สมอมาแล้ว ผืนต่อไปนะคะ อันปรมค่ะ อันปรมสมอ จะกระเนวจะประชัว โฮลนี่คือเป็นผ้าลายแบบ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หมดเลยนะคะ ถ้านำไปรับไหว้นะคะ นี่ค่ะ อัน ปรมนะคะ เป็นผ้าสองตะโกนะคะ ลายอันปรุมนะคะ อันปรุมเป็นแบบนี้ค่ะ ลายเล็กๆเต็มผืนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อันปรุมค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ อันปรมอีกผืนหนึ่งค่ะ วันนี้นำผ้าลายโบราณมาหลายผืนค่ะ อันปรุมนะคะ อันปรุมสองตะกอค่ะผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันปรุมค่ะ ผืนต่อไปนะคะ อันนี้ บางท่านก็เรียกกระนิวนะคะ กระนิวค่ะ เป็นผ้ากันนิวคือทอ เครือสมอแต่ ทอแบบนี้นะคะ กระนิวนะคะคือเอาไหมควบค่ะทอไหมควบนะคะ นำเส้นไหมควบมาทอนะคะ ทอแบบนี้ค่ะ ทอด้วยไหมควบทั้งผืนนะคะ ผ้ากระนิวนะคะคือกระนิวคำว่ากระนิว ภาษาเป็นภาษาเขมรนะคะ กระนิวคือการตีไหมควบ หางกระรอกค่ะ ควบสองเส้นนะคะ ให้เป็นเส้นเดียวและเอามาทอค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ขั้นตอนของผ้ากระนิวทำยากกว่าผ้าปกตินะคะเพราะว่าต้องตีเกลียวการตีเกลียวหรือตีไหมควบนะคะควบสองเส้นแล้วค่อยเอามาทอ ควบให้เป็นเส้นเดียวแล้วเอามาทอนะคะขั้นตอนจะ มากกว่านะคะผืนต่อไปค่ะ ลายโบราณนะคะระเบ้อค่ะผืนนี้ระเบ้อ ผ้าลายโบราณอีกผืนนะคะแบบนี้เต็มผืนเลยค่ะ เป็นลายค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ลายระเบ้อนะคะทอทั้งผืนนะคะเนื้อสวยค่ะ ผ้าไหมลายโบราณนะคะ อีกผืนหนึ่งละเบอร์ค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นลายโบราณนะคะ วันนี้นำผ้าลายโบราณมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้นะคะ บางท่านก็คือสามารถเอาไปวัยรุ่นนะคะ เอาไปตัดชุดตัดอะไรได้หมดเลยนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ไว้รับไหว้ไว้ให้ท่านนุ่งนะคะ สวยๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบนะคะ ลายเล็กๆแบบนี้นะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ